ลูกครับ แต่แน่นอนครับ เมื่อก่อนเราใช้น้ำมันเยอะมาก ในปั๊มน้ำมันจะมีหัวจ่ายเต็มไปหมดเลย น้ำมันที่ขายในปั๊มมีกี่ประเภท อะไรบ้างลูกหนึ่ง สุดยอดแย่งกันตอบ ลูกครับ น้ำมันแรกคือน้ำมันเบนซิน น้ำมันที่สองคือน้ำมันดีเซล ไม่เสียแรงครับ นะครับ ตอบให้คุณติงชื่นใจครับ นักเรียนทั้งประเทศฟังเพื่อนๆจากสภาวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ น้ำมันเบนซินภาษาอังกฤษเรียกว่า แก๊สโซ สุดยอดครับ เราเรียกว่าแก๊สโซลีนลูก ไม่เป็นไรลูกเป็นเด็ก ตอบผิดไม่เป็นไร เข้าใจไหมครับ เราเรียกแก๊สโซลีน ดังนั้นปั๊มน้ำมันในภาษาอังกฤษเรียกว่า ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันในภาษาอังกฤษเรียกว่า gas station เห็นไหมครับ มาจากว่าแก๊สโซลีน เราพร้อมแล้วลูกที่จะเข้าอาเซียนนะครับ พร้อมแล้วจริงๆเหรอลูก ส้มโอไม่ว่าง นะครับ ลูกครับ อ้อยเนี่ย กิโลละ ศูนย์จุดหกหก บาท เข้าใจไหมครับ มันถูกไป ลูกจ๋า ปัจจุบันเราเอาอ้อย มากลั่น ให้เป็นแอลกอฮอล์เห็นไหมครับ เพราะแอลกอฮอล์มาจากพืช พืชนั้นก็คือแอลกอฮอล์ชนิดเอทานอล เอทานอลเป็นชื่อของแอลกอฮอล์ ดังนั้นครับ สมาสชนสนธิเชื่อม ส้มโอดูจอ จึงเกิดชื่อใหม่ว่าแก๊สโซฮอล์ที่ลูกสัพพะวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตอบให้คนทั้งประเทศได้ยินเมื่อกี้นะครับ นี่คือคำว่าแก๊สโซฮอล์แต่ทุกครั้งที่เข้าปั๊มแก๊สเอ่อปั๊มน้ำมัน แก๊สโซฮอล์ หลังจากบอกว่าเอาแก๊สโซฮอล์ต้องบอกว่าแก๊สโซฮอล์อะไรด้วย อะไรอีกลูก นอกจากแก้วห้า จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว E เพราะ E นั้นมาจากคำว่าเอทานอล ฝากไปเลยลูก แอลกอฮอล์จะมี สอง ตัวที่เราใช้บ่อยคือเอทานอลกับเมทานอล เอทอีกินได้ปลอดภัย ปัจจุบันในปั๊มบ้านเรา E แล้วมีเลขอะไรต่อ สุดยอด สุดยอด E แรกคือ E ยี่สิบ แปลว่าน้ำมันนี้มีเอทานอล ยี่สิบ อะไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส้มโอไม่ใช่ ยี่สิบ บาทลูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์